โอเคโอเค เจโทคอนเสิร์ต
เฮ้ยคนเยอะเนี่ย เฮ้ยแล้วพวกเราทำอะไรเนี่ยเฮ้ยนู่นพวกเราอยู่นู่นพวกเราอยู่นู่น ไปจอดรถจอดรถ
รู้สึกได้เลยว่า FPS ตกอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนควักแล้วเหรอ ควักแล้วเหรอ
พวกเดมอนมันเล่น
พี่สาวนั่งหลัง
ตีกันแล้วเหรอตีกันแล้วเหรอ
พวกเดมอนมันแทงผมอ่ะรอดัก
ตีกันแล้วเหรอ
ไอ้เติ้ลเทคนิคมันเดินปีมาหาพวกเราเว้ย
อะไรวะ คอนเสิร์ตเริ่มแล้วเหรอ
กดชูคุ้ยมันกดชูคุ้ยมัน
โอ้สารพัดอย่างน้อยอ่ะ
ว่าคอมจอ
คอนเสิร์ตยังไม่เริ่มนี่หว่า
ว่ามันน่าจะแหลก
นี่เขาห้ามตีกันนะ
ใช่อะ
เสียงอะไรจุ้งจ้วงได้ยินปะ
น่าจะตีได้แต่นอกงานหรือเปล่า
ถ้ามันไม่วุ่นวาย
น่าจะตีได้แต่ข้างนอกหรือเปล่า เฮ้ยเสียงอะไรจ้วงวะ
ปืนได้เหรอ
เสี่ยวสอหอวะ
พกของมาเปล่า
เอามาดิ
เอ้ยหัวน้ำเงินเอาของมาเปล่า เดี๋ยวเอาของมาเปล่า
อะไรนะ
พกของมาเปล่า
โอ้ยเสียงอะไรเนี่ยโอ้ย
พกของมาเปล่า
ของอะไรพี่กัญชายาบ้า
โอ้โหมาคอนเสิร์ตทั้งที
มึงไม่พกของ
พกมาทำไมวะสารเสพติดอ่ะ
ผมแต่เมล็ดมา
โอ้
ปูนยำๆอ่ะ โอ้โหเฮียเนี่ยลูก มีท่าไปเจริญนะพี่
คนเยอะมากว่ะ
ไอ้ตูนอยู่โน่น
งานนี้แม่งเดือดกว่าพี่ แต่รู้สึกเราคนน้อยๆ
ใช่ใช่คนเราน้อยมาก
เอาแล้วถ่ายตายหมดเลย
เอาไปแล้ววะน่ะ
เอา
ไอ้นี่เปล่า
มันอีโมด
อีโมด
อีโมดกลุ่มเหรอแจ๋วว่ะ
สาวอะไรว่าตำรวจผู้หญิงตายเสียงตอนตายโคตรแบบ
เสียงใครมาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง
อยู่นอกรั้ว
ไอ้เหี้ยเสียงใครต่อใครมามั่วหมดไปหมดเลย เอากูเข้ามั่วแล้ว
ใครจะไปร้องเพลงวะ
ตาย
อ๋อ หมีมันเปิดรับสมัครอยู่ร้องเพลงอ่ะเอาแล้วต่อยกันทำไมวะน่ะ ต่อยกันทำไมวะน่ะมันเปิดรับสมัครอยู่นี่ร้องเพลงอ่ะ
ใครมาด่าอะไรวะ
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมมันมั่วจังวะเนี่ย จะได้จัดไหมวะเนี่ยคอนเสิร์ต ดูแล้วเทคนิคเยอะสุดว่ะ ว่าปะไอ้ขวด โหลได้ยินปะ ขวด โลโล เอาไม่ได้ยินเหรอ เกิดอะไรขึ้น เสียงกูหายเลยทีนี้ คนเยอะจัด โหลขวดได้ยินปะ
ได้ยินมีแป๊บนึงก่อนนะ
เออ อ้าวเทคนิควิ่งมาทำไมวะ
จะมีตีอ่ะเล่นปะ
ฮัลโหล
ไอ้นายกเขารี
แต่ละพัด
เดี๋ยวเขาบอก
แต่ละพัดฮัลโหล
ได้ตีกันก็เบื่อ
แต่ละพัดอยู่เปล่า นายกจะให้ตีนะนายกจะให้ตีนะ เตรียมเล่นโดเรมอนเตรียมเล่นโดเรมอนโอเคปะ เออเตรียมเล่นโดเรมอนโอเคปะ
ใช่เหรอวะ
เตรียมเล่นโดเรมอนเตรียมเล่นโดเรมอน มา
อาวุธชักอาวุธชักอาวุธชักอาวุธ อาวุธพี่กดกดเอ็กกดเอ็ก
พร้อมมานานแล้วครับ พร้อมมานานแล้วครับ
ลุมโดเรมอนเหรอ
รอเวลานี้มานานแล้วครับ
พี่ขนุน ขอแค่ขอคำเดียวครับคำว่าเปิดแต่ผมไม่เปิดเลย
พี่เดียวแม่งมานานแล้ว
เปิด
มากูใส่ชุดแล้วมากูใส่เสื้อแล้ว
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
ตีแล้วเหรอวะหรือว่ายังไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราโถมไอ้นี่ก่อนเราโถมเทคโนก่อน เดี๋ยวเราเทคโนวิ่ง ทุกคนฟังครับ เดี๋ยวพอเทคโนวิ่งไปเราโถมเทคโนเลยนะ
อ้าวไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ไม่ได้เอาเหี้ยใคร
เปิดกันแล้ว
อะไรอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เฮ้ย เขายิงปืนแล้วเหรอ
อะไรวะน้าเดี๋ยวเทคโนเข้าหลังนะน่ะ
ออกเลยเดี๋ยวก็โดนสวมหรอก
เนี่ยอาวุธกันด้วย
ใช่เราก็รอดิเรารอ
อยู่ผมรออยู่
เออ
เราปล่อย
ให้เพื่อนไปเล่นกันละ
กลับมา ไอ้กลับมาดิทีมเรากลับมาก่อนไอ้อย่าเปอร์เซ็นต์เพื่อนกันดิกลับมา
เรียบร้อยเพื่อนล่วงไป
รอเทคโนก็รอนะเทคโนก็รอ
อย่าเพิ่งให้เทคโนไปก่อนให้เทคโนไปก่อน
ช่วย
เสียอย่างเดียวแหละเทคโนจะมาเอาเราแค่นั้นแหละ
เล่นมาป่าดีกว่าไอ้เหี้ยไม้ไม่บอล
เราฟังเสียงปืนเราฟังเสียงปืน
มึงไม่ได้เท่
เสียงปืนยังไม่เริ่มไม่ซัดกันแล้วนะ
โง่สว่างอย่างมึงอ่ะกระถุนเหี้ยควายเผือก
ใครด่าวะใจเย็นพี่
มึงไม่ได้เท่นะไอ้เหี้ยมาท้ากูเมื่อกี้ไอ้สัตว์ไอ้สว่างไอ้เหี้ยกูแค่ไปตามเด็กกูไอ้โง่
เด็กเอ็นเหรอพี่ เด็กเอ็นเหรอพี่
เหี้ยไอ้ขยะมาตาย
บอได้เบา
มาแล้วเว้ยเทคโนมาแล้วเว้ย
เอาเลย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 
มาดามมามาดามมา
โอ้โหหน่วงจัดเลยวะ เล่นอะไรดีวะ ล่วงไปดิ โอ้ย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  ปั๊บจัดเลย
เฮ้ยเอาฝั่งนี้ไปดิไปดิ
เฮ้ยไปต่อยนู่นเฉยเลย เวนเอ้ยต่อยกำแพงเฉยเลยเออใจเย็นเยอะเกินใจเย็นเยอะเกิน เยอะเกินเยอะเกิน เยอะเกินโอ้ เยอะเกินไอ้เหี้ย
ไม่ไปแล้วเสียงเมียวเฉาก๊วยอะไรของมันไม่รู้
เราทุกคนกลับถิ่นเลยครับกลับถิ่นเลย
ไปงานครับ
อีกนิดเดียวจะไม่ไหวแล้วจะทุบคนตอบมา
เฉาก๊วยป่ะขวด ขวดโอซีอยู่แน่
เฉาก๊วยน้ำสดอ่ะพี่
ไอ้ที่ใครเปิด
หน้าเวทีอะเฉาก๊วยอะ อากาศร้อนๆไอ้เหี้ยเฉาก๊วยนี่
ข่วยเหี้ยโดนชนหน้างานเลยจ้ะ
จะด้วยโบสเต้นหน้านี่เลย
เฮ้ยพี่หลังมาเนี่ยวันเนี้ย
ก็บอกแล้วว่ารถห้ามเอาเข้างานไอ้เหี้ยคนนี้
นะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน
ไอ้เหี้ย เฉาก๊วย
ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมก่อน
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับพี่ปอนได้ยินป่ะ
ได้ยินพี่ทีมเราเปิดเฉาก๊วยอะพี่
ไม่หน่วงชิบหาย
บีบีบี
ไอ้หนองผมกำลังคานแล้วเสียงอะไรไม่รู้
เอ็ม เอ็มเอ็ม
มารับหน่อยที่โรงพยาบาลนะมารับหน่อย ที่โรงพยาบาล
เอ้ยนี่ถ้าตมแล้วเข้าใหม่นี่มัน ถ้า เหี้ยใครเหมียวอยู่วะไอ้สัตว์
ใครมันแมวไอ้เหี้ยกูสาหนีมาแล้วเงียบ
ใครเหมียวมึงเงียบปากดิเฮ้ยแป๊บนึงดิ
เสียงไข่วะ
คนในทีมไม่พี่ไม่มีใครหรอกคนในทีมไม่ไหนสัตว์
สวนสัตว์หลุดปะเนี่ยไอ้เหี้ย
รำคาญเฉพาะพวกมันก็พอแล้ว
เครื่องเซิร์ฟไม่เครื่องเซิร์ฟพี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
เฮ้ยกูบอกกี่รอบแล้วเนี่ย
บริการท่านพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยเหี้ยแม่งพยายามขายเฉาก๊วยไอ้สัตว์
หยุดได้แล้ว
ไม่
มันพอพวกเราไม่ต้อง
ไอ้เหี้ย
เออ
อย่างหา
อายุ15นะไอ้สัตว์
เราอยู่เงียบเลย
แม่
น่ามีสมองคิดกันเองได้แล้ว
อายุก็เยอะนะไอ้เหี้ยหาคิดกันบ้างดิ
รำคาญพวกมันก็พอแล้วพวกเราไม่ต้องไปทำตัวรำคาญหรอก
สรุปคอนเสิร์ตเริ่มยัง กินไปกินข้าวมาโอซี
แม่งเดี๋ยวมึงก็เข้า5 ขวบแล้วมึงยังมาปัญญาอ่อนอีก
เสียงใครอยู่วะ
อะไรเนี่ยพี่
เชียแม่ง ขอพวกแม่ง
เดี๋ยวมันปล่อยอีกรอบผมต่อยมันแน่
รถแม่งเยอะจังหน่วงอ่ะ
ไอ้เหี้ยตอนนี้โทรศัพท์กูค้างไปแล้วอ่ะ
นะครับเฉาก๊วยชากังราว
เปิดเฉากล้วย
ไอ้เหี้ยเฉากล้วยไปอีกอะ อะไรวะ
โดนที่เดิม
อ๋อเปิด safe zone
เออเปิดเธอ safe zone มึงอ่ะไอ้สัส แต่เมื่อวานไม่เปิดกระแดงเปิดตอน โอเค
นายกพูดได้
หวยทองกระดองไอ้สัส ใครชวนนายก
โคตรเกินโคตรเกินตัวทำโคตรเกิน
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่
ใครเปิดเนี่ยใครเปิด
โคตรเกิน
ไปฟังข้างหน้าดีกว่าวะ อะไรหนุกๆบ้างวะ
มีต้องมีโอหรือเปล่า
แม่เน่มันเฟี้ยวไงมันถึงมันลุงถึงเฟี้ยวไงมันถึงรูปเล่นเรา
นี่พวกพี่กูลนแล้วเนี่ยเฮียพี่กูลนละ
นี่แหละ มันให้ค่าไงให้ค่าไงตลกตลก หัวแดง
เจอกันแค่นั้น
หัวแดง
โรงเรียนมึงอะ โรงเรียนมึงโดนทุกคืนเลยไอ้เหี้ยมึงไม่
เหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ย
จริงๆนายกที่อยู่บนหัวควรจะดูนะว่าโรงเรียนไหนทำอ่ะ น่าจะดู
นายก
โอ้ยเหี้ยเราไม่ได้เล่นเราไม่มีกี่
ไม่งั้นไม่มีใครฟังนายกหรอกนะ
เอาดิเอาดิ
safe zone แล้ว
นายกควรจัดการบ้างนะ
ควรจัดการให้เด็ดขาดไปเลยนะไม่งั้นไม่มีใครฟังนะครับนายก
เหี้ย
เอา
ต่อยกันไม่ได้ดีใจเว้ย
มันจะเอาผมมันจะ เรียนมึงเจอกูอีหมดไอ้สัตว์
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยแล้วไปชกทำไมเฮ้ย แล้วไปชกทำไม
ลมหน้าเวทีเลยนะเวทีเลยนะ เวทีเลยเวทีเลย
ไปไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องพูด
เป็นคนเนอร์
ฟังนะไม่ต้องพูดอะไรเดินไปเดินเดินไป
ไปเว้ยไปเว้ย
โอเค น่ะไม่
ได้เข้างาน
โอ้โห โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ปวดหัวว่ะไอ้เหี้ย อะไรวะ โอ้ ปวดหัวที่ผายเลย โอ้โห เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ยมั่วไปหมดเลย เหี้ยทั้งเฉาก๊วยทั้งเสียงระนาดเลยเหี้ยอะไรของพวกมึงวะเนี่ย
ฮะนิ้วคุยไม่ได้ละ
ปวดหัววะ อ้าว โดนปิดเสียงเหรอหรืออะไรวะ หรือยังไงวะ เรียบร้อยโดนปิดเสียง พูดไม่ได้
ได้ยิน
ได้ยินบอสปะ
ได้ยิน
โอเคโอเควอหายไม่เป็นไร
วอหาย
ไม่พวกเราฟังอยู่
นายได้ยินแล้วไหมนาย
ไม่เรายืนนิ่งเบาเลย
เอ้ยไม่ใช่เสียงควายออกลูกแบบกูร้องได้ป่าวะไอ้เหี้ย
ไอ้โปเชื่อกูโปอย่าร้อง กูไม่อยากหัวเราะ
ไม่คือ กูขออย่างเดียวมุดท่อร้องมึงอย่าขำ
หรอครับ
ให้มุดท่อกูร้องเพราะครับเซฟมุดท่อเซฟมุดท่อ
control alternate ครับผม
ใครรู้มั่งโหลท่ากลางมือท่าอะไรอ่ะท่ากลาง
control alternate ครับ control alternate
เรียกว่าอะไร
มีแต่กลางเต็นท์นะครับ
เรียกอะไรวะ
อยู่ในกลุ่มกลาง
ตัววายครับตัววายกลางแขน
โอเคขอบคุณสำหรับคำตอบ
ขอบคุณครับไม่เป็นไร เฮ้ย
ใครพูดวะเดี๋ยวจับ
อย่ามานะคะล่ะ พี่ขนุน พี่ขนุนอย่าพูดว่า
เฮ้ยเขาบอกถ้างานไม่ดีเขาแจกกัญชาเนี่ยเฮ้ยเงียบแบบนี้ โอ้ยซีดโอ้ยซีด โอ้ยซีด
ไม่ได้รวยเหมือนมึงไอ้โง่
มากูบอกเมื่อไหร่มึงจะเลิกพูดสาว มามันบอกไม่ กูเห็นมึงอุ้มตั้งแต่เช้าแล้วเฮีย
ธงบังหน้าใครบ้างครับเดี๋ยวผมเก็บ
อันนี้โบหนึ่งครับโป๊อันนี้โบหนึ่ง
ทำไมกูไม่
วันนั้นมันยังไป
เดี๋ยวผมเก็บธงให้
ไม่เห็นธงเลยนะ
ไอ้โป๊วันนั้นมันไปกับเราใช่ไหมมึงบอกความจริงไป
มันน่าจะ
เฮ้ยไอคนที่พูดไปปล่อยมึงชื่ออะไรวะกูรู้จักมึงอ่ะ
ไม่เห็นธง
ไม่ใช่ไอคนเมื่อกี้นะที่มันพูดอ่ะม้าแหละชื่ออะไร
เราไม่ได้ยินเสียง
กูแปะเปิดซิงครับเจ้ากูไหมล่ะ
มึงเปลี่ยนหลายชื่อจังวะ
เขาร้องกันแล้วเหรอวะ
ไม่ครับคือกูจะไม่ใช้ซื้อโซเดียมครับม้ากูไม่อยู่นะ
ไอ้มึงจำกูได้ปะ
อันนี้คือเขาแข่งร้องกันยังวะเนี่ย
จำกูได้ปะเหรอ
ไอ้ปูมึงไปร้องดิปู
มึงจะพูดกันมันก็ไปกระซิบกันดิเฮ้ย
ไม่
กูยังไม่รู้เลยเนี่ยว่ามีคนร้องอยู่เนี่ยเฮีย
เงียบแล้วหยุดแพมนั่นแหละสัตว์เงียบ
บัวหนึ่งครับบัวหนึ่ง
กูอยากได้ยินเขาพูดอ่ะเขาอยากได้ยินเขาร้องเพลงอ่ะ
มึงเงียบดิเงียบจะพูดถึงเหี้ยหนาไอ้ควายเป็นเหี้ยอะไรฮะไอ้สัตว์กูไม่ฟังไงไอ้เหี้ยมึงครับพูดรู้คำนึงฟังไม่รู้เรื่องไง
เฮ้ยมันก็เงียบเฮ้ยมึงอ่ะไอ้ควาย
แล้วเป็นควยอะไรเป็น
เฮ้ยเฮ้ยปูอย่าไปเถียงเด็กน้อยปูกูขอร้องปูอันนี้
เฮ้ยโอ้คนเขาจะถ่ายรูปผมนั่งบังเฮียไหนหย่อย
อย่ามามาดดีใส่กูนายสัตว์ไม่ชอบ
ปูมันทำทรงมันทำทรง
ไอ้หยอยตัวเปิดไม่มีชีวิตลอยทุกวันนี้
ต้องส่งเสียงให้มุดท่อแล้วมั้ง
ไอ้หยอยอยู่ไหนวะไอ้หยอยอยู่ไหนวะเฮ้ย
ไม่
เหรอ
ตบมือครับ
ไอ้หย่อยข้างหลังอะมาสายฟ้าหลบหน่อย
แปะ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 
ไอ้หย่อยมาสายฟ้าหลบหน่อย
ยาอ่อนครับโ
ยังไม่ได้ยินเสียงเขาร้อง
น่าตบมือที่เท่าไหร่วะ
คดีขอด่วนเลย
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงตบมือวะ
ไม่ได้ยินกันพี่
อย่าฟังเสียงตบมือนะเดี๋ยวจัดให้
กดได้ยินไหม
อ๋อนี่มันไม่เปลี่ยนอะไรอ่ะมันไม่เปลี่ยน
ตรงนี้มันไม่เปลี่ยนไวเปอร์
มันไม่เปลี่ยนอ่ะ
มันมีคนเซตไว้อ่ะ
พอกด auto แล้วมันไม่เปลี่ยนให้
มันต้องไปด้านหน้าตรงโน้นอ่ะมันถึงจะเปลี่ยนอ่ะตรงโน้นอ่ะ
ไหนไม่เห็นเปลี่ยนเลย
นู้นด้านหน้าตรงนู้น
จะสู้เจ้าเอ๋ยได้ไหมเนี่ยเอ้ยจะสู้เจ้าขาได้ไหม
กูสงสารมุดท่อไว้
ไหนอ่ะเขาให้ร้องหวั่นระแวง
นี่ไงตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นี่
เจ้าขา
อย่าขึ้นไปลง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 ไปลงไปลงไป
พี่ท่าอะไรวะ
นั่งเฉยนั่งเฉย
ท่าอะไรพี่
อยู่เฉยเงียบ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 ฟังมุทอร้องฟังมุทอร้อง
เฮ้ยกู
มุทอไป
เอายัง
ฟังหมาร้องเพลงไปเลย
เอาเลยเหรอ
มา
เอาเลยใช่ไหม
ปรับไมค์ตะโกนด้วยขอร้องไม่ได้ยิน
เออไปตะโกนเลยไปตะโกนเลยเออพูดร้องเลย
แล้วเนี่ย
ทำยังไงให้มันได้ยินวะเนี่ย
ดีแล้ว
ทุบปากดิพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยพอ
เบาๆดิเบา
เส้นผมอันผิวสวยผิวสวยตาสะท้อนแสงไฟ
อย่าลังแกมุด
ไอ้แม่ทำไมกูไม่ได้ยินวะกดอะไร
ไอ้ลูกปากดี
มองและยิ้มแอบคิดบางอย่างในใจจึงเกิดอะไร
ใช้นิ้วตีนกด
แต่จะชวนเธอไปที่
ต้องเดินไปใกล้เหรอ
โคตรเพราะ
นั้นมีเพียงแสงลำไหลเลินไปไหมอาจจะกุมมือเธอไว้แนบกายถ้าไม่เร็วไป
เฮ้ยทำไมไม่ได้ยินเสียงวะ
อยากจะรักอยากจะรู้
เดี๋ยวร้องตามดิ
เธอดีกว่านี้
เอ้ยใครเขาไปเสลอมีบทหน้าเวทีวะน่ะ
พี่นาคพี่นาค
เอาเฮียกูเต้นกูผิดอีกเหรอวะ
อยากให้รู้ในคืนนี้ขอให้เธอได้จำเอาไว้
เท่ครับเท่ครับคนอยู่หน้าเวทีเท่ครับเท่ครับพอใจยัง
อารมณ์ทุกครั้งเราจะไปพร้อมๆกันจบแล้วกูร้องแค่นี้พอ
เอาโอ้
จบแล้วนี่ไง
อะไร
ร้องแบบเนี้ย
โอ้
มุดท่อจะร้ อะไรเหี้ย
ไม่มารยาทมีเปล่า
เฮ้ยหัดมีมารยาทหน่อยครับผม
ม
ารยาทนิดนึงครับไปเรื่อน
มารยาท
แปะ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 
มารยาท
ครับรอพอครับรอพอ
ไม่ต้องสอนหรอกเรื่องอย่างเงี้ย
เบาเบา
พอครับรอพอ
ใครมันเอาอลเวงไว้สัตว์
หวัดระแวงหวัดระแวง
อลเวง
ดีป่ะ
เพลงเหี้ยอะไรวะ
ใครไม่กดระเวงเหี้ยอะไรวะ
อลเวง
ระแวง
ระแวงเขาระแวง
ว่าไงว่าไงน้องชาย
พี่
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนเนี่ยติดธงอยู่เนี่ย
เฮ้ยทุกคนว่ามุดท่อรองพอบาทุกคน
เฮ้ยพี่สลีปอยู่ไหนวะพี่สลีปอยู่ไหนวะ
เพราะอะไรถึงร้องใช่ป่ะ
เฮ้ยพูดเลยกำลังพูดเลยเฮียเพราะอะไรถึงร้อง
เพราะอะไรถึงร้องใช่ป่ะ
ใช่
กูให้10กูให้10กูให้10คนอื่นกูให้100
เงียบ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 
เฮ้ยเงียบ
เบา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 ฟังผมเบานะครับเบานะครับ
เขาแจกกัญชาเงียบเงียบดี
โดนนายกด่าไปเลย
เขาแจกกัญชาเขาแจกกัญชา
เฮ้ยมึงอ่านภาษาไทยออกก็วะ
อลเวงอ่ะอลเวง
ปัดละเวงหาเพลงอยู่ APRIL
จะต่อดิจะต่อดิจะต่อ
ว่า
เฮียเบื่อผู้อยากมีบทเลยค่ะ
มันนอนอะไรอยู่ตรงนี้
อยากเด่นนะอยากให้เขาจดจำมาเปล่า
ยังมีบทจะโดนตัดออกหรือเปล่า
ต้องเงียบๆเถอะ
ไอ้ มันไม่ได้ยินเสียงวะ
ไม่เห็นว่าไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เขาง่วงเปล่าเอาเปลี่ยนท่าแล้วเปลี่ยนท่าแล้ว
เอายังอ่ะ
เงียบเงียบเงียบไฟมุดไฟมุดร้องไฟมุดร้อง
แป๊บนึง
เดี๋ยวพูดท่อร้องเพลงเงียบพูดเงียบไป
ได้ไหมเนี่ย
อ่าเนี่ยเขาไปเลยเป็นไง
ก็มีเปลี่ยน
พี่ก็ไม่เห็นของสถาบัน
ไปนั่งกับเขา
ได้ยินปะ
เขาชื่ออะไรอ่ะไปนะไปชวนเขามาเล่นมาฟังคอนเสิร์ตด้วยกันดิเขามีแฟนแล้วแฟนเขาเห็นไหมน่ะ
ได้ยินครับผมพี่
ไอ้พวกที่ยืนหลังสุดแล้วมันเต้นเนี่ยมันได้ยินเสียงเหรอ
อะไรนะ
เมื่อกี้ผมจะ CPR ไปเลย
อ๋อไอ้นี่ตอนนี้ก็ได้นะอ๋อนี่เขามีคู่เขามีคู่ ดูสร้อยที่คอเขาก็รู้แล้ว
อะไรตัวนั่นน่ะ เพลงเหรอ
เฮ้ยมีคอนเสิร์ตก็ต้องมีตาม
เนี่ยคนกูจำกูเท่าที่กูดูมา
เฮ้ยที่นี่เหยียบตีนกูอ่ะแม่ง
ผมว่าไอ้พวกที่เสียงดังแม่งอยู่ตายอ่ะ
เออ
คนกับเทคนิค
ใช่
ตีนกูอ่ะเฮ้ย
มันมีอยู่แค่ไม่กี่เสียงนะเว้ยที่พูดเนี่ย
ให้เกียรติประธานหน่อยเฮ้ยเบาดิเบาดิ
มารยาทหน่อยพวกมึงอ่ะ
เงียบเงียบดีไม่มีใครหาเงินใบหรอยควายเอ้ย
เฮ้ยช่างกลในเทคนิคอย่างเงียบๆดิ
ไอ้เหี้ย
ช่างกล
มึงเงียบดิ
บาท
ได้ร้องไหมเนี่ยเฮ้ย
ไม่รู้เรื่องเลย
คนนั่งไงวะ
เสียงอุบาทจัดเลยเสียงหัวเราะ
คนนั่งไง
เป็นไงเดี๋ยวผมตะโกนไปที
คนนั่งไง
ไม่ทำไมไม่ได้ยินเสียงวะ
คนนั่งไงคนนั่งไง
ใครเนี่ยใครถาม
เหี้ยวุฒท่อของขึ้นล้านสัตว์
ไอ้เจก
ปุ๊บปากเหรอมึงอ่ะ
ใครถามนั่ง
กูว่าร้องได้แค่ช้างไงเหี้ย
เอายัง
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เอาเลยครับเอาใหม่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 ครับ
ทำไมไม่เปิดเพลงไปเลยวะจะร้องทำไมเนี่ย
ใช่ครับ
ไหนวะ
อยากให้เราลองนั่งคุยกันอีกสักครั้ง
ธรรมดาครับรู้สึกธรรมดาธรรมดา
เฮ้ย
มารยาทหน่อยสัตว์
เฮ้ย
ไม่ให้
ฟังกูนะ
วิไลไหนไว้มารยาท
มารยาทไอ้เหี้ย
ความรัก
ไอ้เหี้ยถ้ามึงจะขำก็ปิดไมค์ไอ้สัตว์จะขำก็ปิดไมค์ไอ้เหี้ย
แล้วจะหัวเราะทำไมวะเฮ้ย
เออมึงจะขำก็ปิดไมค์ไอ้ควาย
ใครด่าพ่อ
ติดเล่นไหนสัตว์สนิทเหรอพ่อสนิทกับมึงเหรอ
อยากมือเธอมาวาง
เฮ้ยหุบปากดี
พ่
อมึงสนิทกับกูเหมือนกันนะ
อยากจ้องตา
เหี้ยใครเขาเป็นคนเหมืองมาวะน่ะสัตว์
มองหน้ามีอะไรเปล่า
ลุงสมศรีอ่ะ
ของฉันและเธอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ก่อนที่เราจะตัดสิน
พ่อคุณไปสู่สุคติ
ใจ
ฝากยังวะยิ่งฝากไป
พี่เล็กมีกัญชาป่ะพี่เล็ก
เป็น
ไม่มีครับน้องชาย
จบแล้ว
เล็กพี่เล็กรอมือขวาแบบผมด้วยพี่เล็กพี่เล็กรอมือขวา
อย่างไรเสีย
ไอ้เหี้ยเหมือนวัวคลอดลูกเลยสัตว์
กันบ้างไหม
เหมือนควายคลอดลูกอะเฮ้ย
กันตัวฉันพอเข้าใจ
ถ้าจะแพ้หมดนี่ก็มีใครเล่นอ่ะ
ฉันคงไม่ลังเธอ
พระบิดา
แค่อยากให้ลองดูอีกสักครั้งว่ายังรักกันหรือเปล่า
ก็แอดคัดคนเข้าเซิร์ฟมาไม่มีคุณภาพไงครับ
มึงจะบีบเสียงที่อะไรมึงพูดเสียงจริงเลยไหมน่ารำคาญว่ะ
แล้วจะพูดทำไมแล้วจะพูดทำไม
กูเลตัวแสบไอ้สัตว์
ต่อจากนี้ความรักเราจะเป็นอย่างไร อยากให้เป็นความทรงจำที่เก็บเอาไว้ความรักของ
Yellow yellow yellow
ยังคงงดงาม
เย่เย่
ยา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 หวานละแวง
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 ไม่พูดก็ไม่มีใครหาเห็นใบหรอก
ความรักเรา
จะเป็นเช่น
หวานระแวง
ระแวงเหี้ยอะไรวะ
โอ้ยควาย
ว้าวว้าว
เรื่องกูร้องไม่จบ
หวานระแวง
นายกแบน
ว่าระแวงอ่ะคือปากหมาหรือเปล่า
เบื่อพวกเรา
ดีป่ะ
เงินต้องมีสายแต่
แบไปเลยไปลำคาญว่ะ
เลยร้องเนี่ยกูร้องไม่พอเลยเห็นไหมเนี่ย
เลยครับเดือดปากกูนะ
เฮ้ยเทคโนกลับดีกว่าไป
ต้องต่อยกันปะมันเจ็บก็ต้องต่อยกันปะ
ไปหาอะไรเดือด
ไปดีกว่าปะแม่ง เลอะเทอะว่ะ
หยุดกุมหัวใจล่มละลาย